ช่วงนี้รู้สึกว่าข่าวในโซเชียลเป็นในแนวแนวทางแบบ คนลาวเกลียดคนไทยด้วยคอมเมนต์ต่างๆ หรือว่าเป็นอะไรที่เราดูซ้ำๆจนติดอัลกอริทึมของ ของ social media ทุกอันเลยที่เราดูอ่ะ มันก็จะมีข่าวว่า คนลาวทำอย่างเงี้ยคนไทย คนไทยทำอย่างเงี้ยคนลาวอะไรเงี้ย แม้กระทั่งแบบช่วงที่ น้ำท่วมที่ลาวแล้วคนไทยเข้าไปช่วยนะ ก็โดนคอมเมนต์ว่าว่าอย่ามานี่งี้เรามีมิตรภาพที่ดีกับชาวเวียดนาม มันเกิดอะไรย้อนไปประมาณสักยี่สิบปีตอนวัยละอ่อน เพิ่งหัดเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก เราก็เลยบอกเออ นั้นไปลองดูประเทศที่ซอฟต์ที่สุดสำหรับเราแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจที่สุด ก็คิดถึงลาวครับ ช่วงนั้นไปปุ๊บเรามีความรู้สึกตั้งแต่วังเวียน จนไปถึงหลวงพระบางอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ ชื่นชอบเรานะ แต่เขาชื่นชอบเวียดนามมากกว่า แล้วเขาติดเกลียดคนไทยด้วย เรื่องหนึ่งที่จำได้เลยว่า โรงพยาบาลของเราสกปรก กว่าประเทศลาว แต่เขาก็มารักษาที่นี่นะ เขาเป็นป้าๆที่แบบทำโฮสเทลอยู่ที่นั่นน่ะ มันเราก็ไม่รู้เหตุผลจน เมื่อนานไม่นานมานี้ก็เลยค้นประวัติศาสตร์ว่าทำไมเขาเกลียดเรานักเกลียดเรานะเหตุผลใหญ่ๆที่เราพอค้นได้ปี สองสามสองห้า ที่เราตั้งกุ้ง แล้วรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเคยไปตี ชิงพระแก้วมรกตมาจากบ้านเมืองเขาจนมาอยู่ประดิษฐานอยู่ที่ เกาะรัตนโกสินทร์ของเราอะไรประมาณนี้ อืม จริง แล้วก็จะมีเรื่องเล่าของเจ้าอนุวงศ์ จนมีการที่ อืมทางฝรั่งเศสมา แบ่งพื้นที่ มีสงครามปากแม่น้ำก็คือสงครามเล็กมากๆที่เรือลำเดียว ของฝรั่งเศสก็จึงทำให้เราต้องแบ่งพื้นที่อาณาเขตให้กับทางฝรั่งเศสไปปกครอง ซึ่งเขาก็น่าจะแฮปปี้มั้ง อืมจนมาถึง สงคราม สงครามตัวแทน มันมีกฎของเจนีวาบอกว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นรัฐกันชนเป็นนู่นเป็นนี่คือห้ามรบกัน แต่จริงๆแล้วเราก็รู้อยู่ว่า มันจะมีคนที่ฝั่งฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ในในลาว ก็จะไปทางเวียดนามรัสเซียจีนไป แล้วก็จะเป็นพวกที่อยู่กับเจ้า ก็อยู่ฝั่งอเมริกา ชาติต่างๆใน สัมพันธมิตรใน ยู เอ็น มั้งหรืออะไรสักอย่างนี้แหละเพราะเราอ่านไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วรวมถึงไทยด้วย แล้วใครเป็นพื้นที่ สนามบินให้ ฝั่งตรงข้ามคอมมิวนิสต์ ไทย ไปปล่อยระเบิด ที่เขาลือๆกันว่ามากกว่าสงครามโลกครั้งที่สองอีก ก็ไม่ได้แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงเกลียดเราขนาดนี้ แต่ยังไงก็ผมไม่อยากใช้คำว่าพี่น้องเลย เป็นเพื่อนบ้านดีกว่า เพราะเราก็เชื่อใน ในแบบความเสมอภาคแหละ ไม่ได้เชื่อว่าเราเป็นพี่คอยช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนบ้านเรือนเคียงกันละกัน เป็นเพื่อนที่ดีกัน เราก็ยังชอบนะ แล้วก็ไปซ้ำอยู่หลายรอบเหมือนกัน ก็ชอบประเทศลาว ด้วยวัฒนธรรมที่เนิบๆไม่ได้เร็วเหมือนกับเมืองกรุงเทพ หรือว่าหนองคาย หรือว่าแบบอุดรอะไรเงี้ย ก็เป็นเมืองที่สงบดี ผมชอบประเทศลาวนะ